มันคาดมันมืดที่ให้มันถอดเข็มคาดให้
อ๋อ ครับ
ใช่ถ้ารถนี่หลายหมุนตอนเช้าก็เหนื่อยเว้ย
นั่น
<laughs> มันจะตัดมือเรา
มันมันมันต้องปากแตก
โอ้
เหนื่อยเป็นแล้วเนี่ย
ก่อน
เออ
ตอนนี้ยังฟันรุดอยู่เนาะ
เออ
อ่าก็นี่ก็ฟันรุดอย่างนี้
ฟันรุดอยู่วัดหลวงพ่อ
ใส่หมวกกันน็อกเหรอ
บางทีมือนี่ตะกี้เดี๋ยวมันไปรุดมันไปถูกก็
ไอเห็นรายการเนี่ยนั่นน่ะไอของไทย
ว่ามันไม่ถูกแต่นั่นง่ายๆ
แตก
บ้านนั่นน่ะที่มันให้ผู้หญิงหมุนนั่นน่ะไอเราเอ๊ะทำไมมันใช้เทียงขนาดนั้น
ดอกหัวฟันนี่น่ะ หัวพานเจ้าของน่ะ อย่ามันรุดหัวพานน่ะ
เหนียงฟาดนาน
เดี๋ยวนี้ระบบเบิดแล้ว มาแล้ว
มันมีตัวนั่นเนี่ยตัวชุด
ไม่ได้ไปใส่เลย
เออ
สองพันกว่าบาทไม่ตัวสตาร์ทหมุน
นะ
หมุนหมุนเครื่องคูต้าเนี่ย
อ๋อหมุนเองหมุนเองเลยนะ
เออมัน
เกี่ยว
เกี่ยว มันเป็น
เดี๋ยวไปให้ครับทำระบบใหม่ดิพินทำใช้
มีกันไปดูด้วย
ใช้ใช้สายไฟ
ที่ร้านที่ร้านซื้อมาบ้าน
ใช้สายไฟมาต่อนี่ก็ติดน่ะ
ซื้อมาแล้วนี่
เออไปดูด้วย
เออไปดูดิมันใช่ถ้ามันใช่ใช่ดีแล้วก็
มันเป็นเป็นตัว
เป็นตัวเกี่ยว
เอามาใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไฟใหญ่แล้วก็เป็นเฟืองเป็นนี่วินเป็นนี่นะแต่
ฮะ
ดึงเข้าไปก็กดฟืดฟืดฟืด
อ่ามันก็หมุนเอง
อ๋อ
กดเข้าไปในใบบอลบอลบอลที่เราหมุนอ่ะคือมันหมุนแทนเราอ่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้ยเครื่องไม่ดีก็คือเก่าเลยหมุนมันก็ไม่ติด
เอาเออมันรอบมันจัดถั่วมันตัวติดดิ
ก่อนนะมันกำลังกำลังมันดีกำลังมันเรากำลังมือเว้ย
ของเรามันเหนื่อยดิ
ช่วงระยะช่วง
สตาร์ทสามทีก็เลยตาย
ช่วงตอน
หมด
หนาวหนาวตอน วิ่งง่อยวัว
เครื่อง
ครับ
สามรอบยังไม่ติดเลย
เย็นเนี่ยเครื่องเครื่องเย็น เครื่องมันเย็น
เสียบไปติดคิวอยู่นู่นอีกเนาะไปติดคิวอยู่นู่นอีกเนาะ
มองหาคนช่วยเลยนะ อืม
ได้แล้วได้อีกอยู่นั่นน่ะ
ลากเลย
อาศัย
ที่ลากไงมันเจาะ ลากกันก็บ่ได้
ลากกันบ่ได้แล้ว
เอาเกี่ยวคันนาไว้ <laughs> กูไปด้วย
ลากไหนไปไปไหวก็ไปไหวก็ชนกันไหมเนาะ
เขาก็ยับทีต้องขยับแล้วว่าไอ้พวกข้างหลังมองตามมัน
เออ เอ้า
ไปเดี๋ยวเอาไปให้ดอก
ข่าวก็ยังล่ำอยู่เนี่ย นาลุงอ้อยเมื่อวานข่าว ลุงอ้อย